ผ่อน 5,000 Yaris 5 ประตู รุ่นท็อปสุด มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน กุญแจรีโมทครบ 2 ดอก ฟรีดาวน์คันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris 1.5G ปี 2015 เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่น มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน คันนี้ได้แม็ก two-tone เดิมจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพภายนอกเดิมๆ สีเดิมพร้อมใช้งานเลย และมาพร้อมกับกุญแจรีโมท 2 ดอกแบบนี้เลยค่ะ ด้านท้ายทรง 5 ประตูสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลย ภายในออกแบบมากว้าง ช่วงคอนโซลหน้าเหยียดขาไม่ติด ปรับเบาะได้ตามใจชอบ ฟังก์ชันครบ แอร์ปรับออโต้ ปุ่มสตาร์ท เบาะสีแดง red wine สวยกริบ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน หากตรวจเจอยินดีรับซื้อคืน 100%แล้วประกันโครงสร้างเดิมทุกจุด ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากเลย เฉพาะชุดแต่งนะคะ คุณลูกค้าก็คุ้มสุดๆเลย หากใครสนใจนะคะ บอกเลยว่าพนักงานบริษัทเงินเดือน 11,000 บาทซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนบวกสลิปเงินเดือนล่าสุดเท่านั้น สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ฝากชื่อเบอร์โทรได้เลย หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 092-447-8888 และ 099-967-1123 สามารถเพิ่มเพื่อน add ไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ